สวัสดีครับเดี๋ยวเราสู่
สวัสดีครับ
linkไปเรื่อยนะครับ อีกครั้งที่ผมมาเยือนที่นี่นะครับ ที่นี่ที่ไหนครับ
BYD เจ นครปฐมครับ
และวันนี้ผมอยู่กับ
เซลบูมครับ
และนี่เป็นข้อมูลนะฮะที่หลายคนถามมา แล้ววันนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นข้อมูลจากทางที่นี่นะฮะ BYD JS นครปฐม
อืม
ที่ลูกค้าขึ้นมา และจะต้องเปรียบเทียบด้วยงบประมาณที่ไม่เกิน เก้าแสน บาทนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวตอนสุดท้ายนะครับ เราจะมาสรุปให้ว่าลูกค้าที่นี่เนี่ยเขาเลือกอะไรนะครับ และนี่คือเจ้า BYD Atto สาม ในรุ่น Dynamic ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง และสิ่งที่ทุกคนจะเทียบกับคือ นี่คืออะไร
BYD Dolphin Extended นะครับ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ
หรือ แปดแสนทอนหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับ
อืมใช่ครับ
อันแน่นอนเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกันไปนะ ทั้งภายนอกและภายในนะฮะ พูดถึงมิติรถก่อนละกัน
ครับผม
ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหม
ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าตัว Atto เนี่ยใหญ่กว่านะครับ
<laughs>
ในห้องโดยสารก็กว้างกว่า
อ่ะ
รถสูงกว่า
แล้วอย่างนี้จะเลือกทำไมล่ะ
อ่า
Dolphin
Dolphin ผมถึงจะเล็กกว่านะครับ แต่ว่าเรื่องแบตเตอรี่อ่าแบตเตอรี่ผมเยอะกว่า หกสิบจุดสี่แปด คันนั้น ห้าสิบจุดสองห้า
ห้าสิบจุดสองห้า
อ่าระยะทางผมเลยได้ไกลกว่า
อืม
สามารถ manage ระยะทางได้ดีกว่านะครับผม
อืม
แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องสีที่ผมมีให้เลือกมากกว่า
นี่กี่สีประมาณเท่าไหร่ยังไงฮะ
ผมมีอยู่สี่สี
สีสี
แล้วเป็น two-tone ด้วยนะครับ จะเป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็จะเป็นเทา แล้วก็สีขาว แล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินด้วย อ่า สีผมหลากหลายกว่า และภายในผมก็มีความสีที่แตกต่างกันไปด้วย
อ๋อภายนอกสีอะไรภายในก็จะเป็นอีกสีหนึ่งให้มันคล้องกัน
ใช่ ใช่ครับผม
อ๋อแล้วถ้าตัวนี้ล่ะตัวนี้มีแค่สองป่ะ
ตัวนี้มีแค่สองสีครับ ตัวนี้จะมีสีขาวและสีเทา ภายในก็จะเป็น two-tone สีเดียวกัน
อ๋อเลือกไม่ได้ด้วย
อ่า เลือกไม่ได้ครับ อืม
อ่ะไม่เป็นไรครับแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของออปชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าเอ่อระบบความปลอดภัยเนาะเซ็นเซอร์รอบคันกล้องรอบคันทั้งคู่เหมือนกันหมด
เหมือนกันครับทั้งคู่เหมือนกันหมด
อ่ะมี มี วี ทู แอล เหมือนกัน
มี วี ทู แอล เหมือนกันครับผม
อืมแต่พูดถึงสเปคแบตเตอรี่เมื่อกี้แล้วเนี่ยตัวนี้สี่ร้อยเก้าสิบ
อืม
ตัวนี้ สี่ร้อยสิบ เนี่ย
อืม
เอ่อตัวนี้พูดถึงกิโลวัตต์เนี่ยพูดถึงเรื่องการชาร์จอ่าเมื่อกี้เราพูดไปแล้วใช่ไหม
การชาร์จอ่า
ห้าสิบกับหกสิบใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็น เอ ซี รองรับสูงสุดที่เจ็ดกิโลวัตต์
เท่ากัน
แล้วถ้าเป็น ดี ซี ล่ะต่างกันไหม
ดี ซี ต่างกัน
อ้าว
ตัวนี้ด้วยแบตเล็กกว่า ตัวนี้ เจ็ดสิบ
อ๋อตัวนี้เจ็ดสิบ
อ่า ตัวนี้เป็น แปดสิบ อืม
โอ้ได้เปรียบซะงั้น
อ่า ได้เปรียบชาร์จไวกว่านะครับ
เว้ย
ด้วยแบตใหญ่กว่าแล้วก็ชาร์จไวกว่า
อ่าโอเคมาทีนี้มาดูเรื่องล้อเรื่องล้อเลยต่อกันเลยเรื่องล้อมีความต่างกันไหมนะฮะคือต้องบอกว่าสองรุ่นนี้ล้อสิบเจ็ดเท่ากัน
อ่าครับผม ครับ อ่า อืมใช่ครับ
แต่จะมาสิบเจ็ดเหมือนกันไม่ได้นะ
อ่า
เริ่มจากตัวนี้ก่อนนี่ฮะหน้ากว้างสองหนึ่งห้าแก้มอยู่ที่หกสิบมา
อ่า
ลาย two-tone นะครับแล้วนำมาเทียบกับ Dolphin ล่ะ
ตัวนี้อยู่ที่แก้ม ห้าสิบ นะครับ
อืม
สองศูนย์ห้า ห้าสิบ ก็ อาร์ สิบเจ็ด แม็กผมดูมีสีสันกว่า อันนั้น two-tone ก็จริง two-tone อัลลอย สีดำปัดเงา
อ่าได้รอกว่า
อ่า อ่าแต่ผมก็หลากหลายกว่า
ว้า
ก็ตัวรถสีไหนก็จะเป็น two-tone สีนั้น
อ่าเรียกว่าคนละแนวกันไปแล้วกันแหมโอเค
อ่าได้ครับผม
มาพูดถึงนะครับในเรื่องของช่วงล่างตัวนี้เนี่ยเป็น MacPherson strut ด้านหน้าและด้านหลัง
อ่า เป็น multi-link เหมือนกันครับผม
เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
แต่ที่แน่นะครับ เมื่อกี้พูดถึงมิติตัวรถใช่ไหม Atto สามคือใหญ่กว่า เราต้องมาดูด้านหลังตรงนี้นี่คือจะเห็นภาพชัดมากเลย
ตรงนี้ต้องยอมครับ
แต่เสียดายครับ Atto สามเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ สาม เกรด ตัวเนี้ย dynamic ที่เราดูเนี่ยในงบไม่เกิน เก้าแสนนะเนาะก็คืออาจจะไม่ได้เป็นไฟฟ้า
อืม
อัตโนมือ
อ่า
แต่นี้เราดูนะครับได้อะไรบ้างนี่ฉากกั้นสัมภาระนะฮะอ่ามีความเป็นส่วนตัวเบาะพับได้ หกสิบ สี่สิบ มีที่ชาร์จนะครับ มี วี ทู โอ ทู แอล มาให้เรียบร้อย
อ่า ใช่ครับมีเหมือนกันหมดเลยครับ
นะฮะ โอเคปั๊บนี่
อืม
ที่ซ่อมยางฉุกเฉิน
อืม
อืมไอตัวสะท้อนแสงนะฮะตัวนี้
อืม
อืมตัวนี้เป็นไง เดี๋ยวเราไปดู Dolphin มีความแตกต่างอะไรบ้าง ถ้าพูดถึงเรื่องความกว้างความกว้างเนี่ยคือแน่นอนละ Atto กว้างกว่าเยอะเลยเนาะ
อ่าตรงนี้ต้องยอมครับแล้วก็พับเบาะไปอีกพับเบาะก็เก็บของได้กว้างอีก
อ่า
อ่าอันนี้มาดู Dolphin กันดีกว่าครับผมในส่วนของ Dolphin นะครับเปิดมาก็อ่าก็สไตล์ city car เนาะครับเนาะอ่าก็อาจจะเล็กกว่าแต่ว่าเราก็มีที่
อืม ฉากกั้น
ฉากกั้นเหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถถอดออกได้เหมือนกันเลยอ่านี่ครับแล้วก็สามารถพับเบาะได้เช่นกันหกสิบ สี่สิบเหมือนกันอ่าเผื่ออยากเก็บของเยอะแล้วก็พับได้เหมือนกันอาจจะไม่ต้องไปถึงกับคันใหญ่ก็ได้ผมก็เก็บได้เหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดต้องนั่งกันล่ะ นั่งกันสี่ห้าคนน่ะ
อ่า
แอ
อันนี้อ่า
อาโต้ชนะ
ครับอันนี้ต้องยอมรับอ่าแล้วมาดูในส่วนของด้านล่างนี้ครับก็อ่าเปิดได้เลยจุดนี้ก็สามารถเก็บของเพิ่มเติมได้หรือจะเอาเจ้าอ่าแผ่นนี้ครับลงมาไว้ข้างล่างเพื่อให้เก็บของเพิ่มเติมได้อ่ามาแต่อันนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับก็มีชุดซ่อมยางเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็นปั๊มลมไฟฟ้าส่วนนี้ก็จะเป็นตัวน้ำยาสำหรับปะยางนะครับผมอันนี้ป้ายสามเหลี่ยมสะท้อนแสงนะมีเหมือนกันนะครับผม
<laughs> อ่ะ อ่างั้นแปลว่าเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน
โอเค อ่าใช่ครับอุปกรณ์มาตรฐานมีเหมือนกันก็อัตโนมือเหมือนกันนะครับ
อ่ะ
มาในส่วนนี้
ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงภายในนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต
อืม
insert ภาพไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
พูดถึงภายในเนี่ยยังไง Atto สามก็คือใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าทั้งคู่
ใช่เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเหมือนกันแต่ของผมมีเบาะเป่าลมเย็น
อ่า อันนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มี
จริงเหรอ
ใช่
บางซื้อซื้อแพงกว่านี้ไหมถึงจะมี
ไม่มีแอตโต้ไม่มี
อืมถึงตัวนี้ไม่มีเบาะเป่าลมเย็นนะครับ แต่ขอโทษครับ
ใช่ครับ
มีกล้องบันทึกนะฮะ
อ่า
อ่าไม่ใช่แค่กล้องสามร้อยหกสิบนะครับ สามารถบันทึกได้ด้วยนะครับ
แต่ของผมว่าติดเพิ่มเติมได้อาจจะ add on นิดหน่อย
แปลว่าก็คืองบก็เกินแปดแสนละแน่
อ่านิดเดียวเองครับนิดเดียว
<laughs>
อ่าอาจจะเกินไปนิดหน่อย
อ่าแล้วก็ ทั้งคู่เนี่ยในเรื่องของภายในแล้วกันก็คือดีไซน์แตกต่างกันไป แต่หน้าจอก็
อืม
สิบสองจุดแปด เท่ากัน
เท่ากันครับ
อืมพวงมาลัยก็คือปรับได้สี่ทิศทาง
อ่า เหมือนกันครับผม
งั้นก็ดีไซน์ก็แตกต่างกันไปแล้วนะฮะ
อืม
ตัวนี้มี wireless charge ไหม
มี wireless charge เหมือนกัน
แล้วตัวนี้ล่ะ
มีเหมือนกัน
โอเค มีเหมือนกันนะฮะ
อืม
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ สรุปข้อมูลให้ว่าสรุปแล้วลูกค้าเขาเลือกอะไรเวลาขึ้นมาดูจริงๆจังๆนะครับ ก่อนจะทิ้งท้ายนะฮะ สรุปให้นิดนึงเมื่อกี้พูดถึงการ add-on เข้าไป
ครับ อ่า
ตัวนี้ก็ add-on เพิ่มได้นะครับ
ใช่ตัวนี้ฟรัง
ติด frunk เพิ่มได้ Dolphin ไม่มี
อ๋อ อันนี้ไม่ได้ครับ
มาแต่สุดท้ายทั้งหมดนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาลูกค้าที่มาที่นี่ BYD JS นครปฐมนะครับ ต้องบอกว่านี่เป็นแค่ในส่วนโชว์รูมที่นี่ข้อมูลที่นี่เท่านั้นนะฮะและนี่คือเดือนพฤษภาคมปี
ครับ
หกเจ็ด นะครับ สรุปแล้วลูกค้าขึ้นมาเนี่ยจะจบตัวไหนครับ
จบตัวนี้เยอะกว่านิดหน่อย
กี่ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
หกสิบเจ็ดสิบประมาณนั้น
อ๋อ
อ่าด้วยอาจจะด้วยราคา
ราคา
ที่เบากว่านะครับเบากว่าระยะทางวิ่งได้ไกลกว่านะครับแต่ว่าบางทีก็อาจจะมาจบตัวนี้เพราะว่าด้วยรูปลักษณ์แล้วก็ขนาดที่ใหญ่กว่า
อ๋อ ก็คือประมาณ
มัน
สามสิบสี่สิบ จะจบที่ตัวนี้ด้วยที่
อ่า ใช่ครับ
คืออยู่ที่การใช้งานล้วนๆเลย
อยู่ที่การใช้งานใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดเรียกว่าความคุ้มเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไปตัวนี้
อ่าความคุ้มค่า
อื ม
ส่วนมากคนที่เหมาะก็เน้นความคุ้มค่ามากกว่าจะเป็นตัวนี้แต่ด้วยบางทีอาจจะรูปลักษณ์ภายในที่กว้างก็เป็นตัวนี้สักสี่สิบหรือ
โอเค
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
อืม
อยู่ที่การใช้งาน
ครับผม
มีใครเดาถูกตรงไหนบ้างหรือเปล่าครับ
อืม
หรือถ้าเกิดใครสนใจนะฮะ อยู่ละแวกนี้อยู่ใกล้ๆนะครับ สามารถมาดูที่โชว์รูมที่นี่ได้เลยนะฮะ
นะครับ
แล้วก็ย้ำทีละกันถ้าเกิดสนใจในเรื่องของโปรโมชั่นหรือว่ากิจกรรมต่างๆนะฮะ สามารถติดตามได้ที่เพจของ
byd js นครปฐมครับ
โอเค เช่นเคยนะฮะ ฝากติดตามกันด้วยแล้วกัน วันนี้ต้องขอบคุณบูมด้วย
ครับสวัสดีครับ
ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ